ซ้ายมีไหมพี่
ไม่รู้ดิ
ดูเลยได้มั้งวะไม่อยากทำส่งเอ้ย
เต็มเลยนะสองตัว
เราเนี่ยเอาจริงเราน่าไปฝั่งแรกเว้ยฝั่งนั้นมันน่าได้เปรียบไง ย้ายฝั่งนี้เฉยเลยงงเหมือนกัน ถ้ามันไม่สุ่มถ้าเราไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะไอ้ไอ้นั่นอ่ะ เอาไหม
เล่นเลยพี่ลองผ่าน
ชิดผมไหมเนี่ยชิดชิดชิดผมแล้วชิดผมแล้วตรงนี้
ถ้าผมอยู่
ครับบนหัว
ท้ายตัวหนึ่งพี่ท้ายตัวหนึ่ง
อุ้ยเฮ้ยเอ้ยบนหลังคา อ่ะระเบิดได้นะ หลังคาโดนนะหลังคาโดนหลังคาโดน หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
First blood.
โทษโทษโทษผมเบอร์เบอร์ไม่ ปาระเบิดไม่ปาระเบิดเลย
เช็ดเต็มหัว โอ้ผมก็บอกอยู่
โทษโทษโทษพี่โทษพี่
ท้ายเฉยเลย
ว่าเต็ม
เอาพี่กูไปผิดแม่งเลย
อยู่ไหมพี่ออฟ เกมแรกพี่เจนนี่ไม่เจ็บละเจนอย่าไปกดดัน อย่าไปกดดันอย่าไปกดดันเจนเจน
แม่ผมดีแม่งเลยผมเอาสกิลมาผิดเฉยเลยไอ้เหี้ย
เจน เช็คพื้นที่เช็คพื้นที่ ซ้ายสองเหมือนเดิมเดี๋ยวขวาอีก
จะแก้ว่ะไม่เอาสกิลร้าย
เบอร์เบอร์สองชื่ออะไรนะเบอร์ ทำทำไม่ไม่ทำทำดูกลางทำเล่นเหลี่ยมตรงนั้นอะซ้ายแม่งตรงหลังกล่องตรงนั้นอะ
ถ้าผมมีอืม
ได้ได้ได้
เนี่ยหลังกล่องนอกก็ได้เนี่ยซ้าย ไม่เล่นเนี่ย
ไปลองนะ
ตรงนั้นน่ะใช่หลังนั้นเล่นนั้นน่ะเล่นหลังกล่อง
คอนเทนเนอร์สองตัวนะ
โอเค
ลองนะ ใครมาไม่รู้แต่โดนเบิดจานนะพี่
แต่ว่าหลัง จะดาวจะดาวเจ็บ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 ตัวร้อยยี่
ผ่านไหมพี่เฟรม
ขวาอยู่ไหน
มีไหมมีไหม พี่ดูนะเก๋เก๋นะ
เฮ้ยใช่ใช่มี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 เฮ้ยตรงนี้เฉยเลย ดาวหนึ่ง
ฝ่ายดาวดีนะ
โอเคโอเค
ครับที่ไปเราเสร็จแค่จีน
First blood.
เอาไปออฟดาว
สวย มาเลยระเบิดมา หน้าผมหน้าผมหน้าผมตัวเดียวตัวเดียว เอ็ม พี ยู เอ็ม พี ยู เอ็ม พี
ออกซ้ายแล้วใช่ปะ พี่วับหลังกินเหลือง เอาดิ ตอนนี้ช้อนนี้ นั่นนั่นนั่นเอาเอาเอา
เดี๋ยวเอ้ยแล้วไม่ใช้อะไรครับผม
เอามาพี่พี่เอา
เดี๋ยวนะ แบงค์ แบงค์
เดี๋ยวดูขวานะ ไม่เช็คเลยดูซ้ายด้วย
แบงค์
ดูเคนส้มไว้ด้วยระวังเคนส้มระวังมันอ้อมตบเอานะ อยู่แค่ให้ขาดอะบอกให้เปิดเลย
ระวังระวังสไนนะพี่
ใช่ใช่ใช่
ระเบิดระเบิดระเบิด
ผิดแล้วใช่ อย่าตึงอย่ากูตึงอยู่เนี่ยแค่โบลิ่งนะมึงเห็นไหมล่ะ
อยู่ไกลๆพี่คอนเนอร์ไกลๆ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 
มันสอง ดูไกลเลยใช่คนเล่นไกล ดูไกลสองตัวนะ
ไม่ต้องรีบปานะนะพี่ระเบิดอะ
ไว้ก่อน
ไปปาปาปาวงบีบก็ได้นะปาอย่างงี้ดาวชุบได้อะ
แต่
ปลาปลาปลา
เห็นไหม
ถ้าจะปลาปลาสองคนปลาซ้ายปลาขวาปลาประกบกันอ่ะ
ไปคิดอะไรวะ เห็นแล้ว
ครับครับถ้าจะปลาก็บอกบอก
ดาวหนึ่ง
เอ๊ะ
เอาดิดันดิรออะไรล่ะ
ไอไอปอนหน้าผมเนี่ย ไอปอนจะระเบิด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 เอาหน่อย
เป็นไงอยู่
มาชุบชุบกัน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 อ่ะปอนจะหน้านอนอ่ะ
เก็บเก็บเก็บ
นอนนอนนอน
แล้วเลยพี่
ดาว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 
เร็วเร็ว ใจเก็บเต็มเลยกูยิ้ม
ปืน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 
ขอยูพีขอยูพี
มีพีมีมีมีไฟอ่ะ
แลกยูพีคนอื่นขอยูพีไม่ยอมไม่ยอม
มามามาเนี่ย
ยอมบอก ให้ลูกนึงระเบิดเอาไปน้องเอาไปเอาไปลูกนึง
เอาระเบิดมาดิน็อตระเบิดมาดิน็อต น็อตระเบิดมาดิ เล่นเลยเดี๋ยวดูขวา
เนี่ยครับเก็บเลยน้องเก็บเลยเบอร์แมนเก็บเลย
เล่นเลยเล่นเลยเอาระเบิดไปเล่นเลยก็ได้
โอ้ยู เอ็ม พี สกินหมดด้วย
วิ่งดิพี่อ๊อฟ บนบ้านมีพี่อ๊อฟปลาสโมกให้แล้ว
ตัวผิดไอ้เหี้ย ต้นเกมพูดไม่ได้ skill ผิดอ่ะ พี่หมายไม่ดูผมได้ให้ผมได้ skill
เอ้ยในบ้านบ้านเขียวมีบ้านเขียวมี อีกห้องอีกห้องหนึ่งนะมาห้องนี้แล้ว
พี่อ๊อฟบนบ้านมีบนบ้านมีพี่อ๊อฟ
เชื่อไหนวะ
ดูรั้วหน่อย
บนบ้านมีไม่ใช่เหรอพี่อ๊อฟผมได้ยินอ่ะ
ห้องไหนวะน้อง
พี่
มีลงลงลงรถมีลงรถมี ลงรถสอง
เนี่ยห้องนี้หน้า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 
ลง ลงรถสองสอง
สวย ดาวเจ็บไอ้ไม่ได้บ้านไม้เจ็บจัดเลยพี่อ๊อฟห้องผมตัวนึง
ในบ้านเขียวบ้านเขียวบ้านเขียว
ตรงนั้นไม่มีวิ่งวิ่งไปบ้านไม้แล้วบ้านเขียวสองตัว
บ้านเขียวมี
ใช่เขียว
อ้าวเออนี่เสียง เสียงบ้านอ่ะ
วิ่งกลับไงพี่โทษโทษ
รถดาวพี่ของรถดาว เขียวอีกที่ตรงเนี้ย
โอ้โหหลังเข้าเจ็บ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 ระเบิดเลยนะตรงเนี้ย
ก็มันนี่ไงพี่มันวิ่งไปบ้านหมาแล้วก็วิ่งนี้ไงวิ่งออกแล้วเสียงผมผมยิงผมมีคนเห็นแล้วก็วิ่งกลับ พี่ก็ต้องระวังพี่มันก็ต้องวิ่งกลับอยู่แล้วพี่ก็วง
อ๋อ skill เต็มแล้วพี่ได้เต็ม
ก็บอกแล้วไงพี่ ก็มันวิ่งไปบ้านไม้ไงผมจะรู้ผมไม่ได้ดูสองไงผมมาดูซ้ายไงซ้ายพี่น้องมาไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา skill มาผิดแน่ มองเรื่องไม่ค่อยทันเลย skill ผิด เอาคนมาอีกไหม เฮ้ยหัวโผล่
ลองออกขวาไปนะ
มันขึ้นข้างบนได้ใช่ไหมนะแปลกว่ะ ได้เก็บมันขึ้นไง นี่มันถึงกับใส่ตีใหญ่เลยโคตรจัดพวกเรา แบบนั้นก็แจ้งเตือนหาพ่อหาแม่แม่สัตว์โอเค เสียงตรงกลาง ขึ้นบนฝั่งเรามั้ง ถ้าแพ้หรอกวะเนี่ย
แล้วไอคลิปไอคลิปที่เจติดลงอ่ะพี่พี่ไม่เอาลงอ่ะ เอาลงพี่ไม่เอาลงอ่ะ
ชนะ เออ เราชนะได้ที่แปลก
โอ้ก็แรงเนาะย่าเจ็ดวิเหนื่อยก็เคก
กี่ตัวตรงนี้สองปะ
ดาวระเบิดผม
เฮ้ย
ดาวอมเปิด
โน่
วิ่งละ
ตรงไหนอะ
บนบนหอบี
เจ็บ
ด้านบนดาวด้านบนดาว
ไหน เขาเรียกช้ามากพี่
ข้างในแล้วพี่เอา
มามาแล้ว ไอ้ปอนมาไอ้ปอนมาเนี่ยหน้าเนี่ยหน้าเนี่ยเดี๋ยว
พี่เอาขวาพี่เอาขวาไปแล้ว มันมันดาวงมันดาววงอ่ะ
เจ็บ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  เดี๋ยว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 
เอามันตั้งวงขังตัวเองตายเหี้ย
ได้ขโมย
เหี้ย
ของใครได้ตามเลยเบอร์รุ่นหนึ่ง
เอามาเลยมาเลยไปเอา มันปาระเบิดมา ตัวระเบิดที่สี่ร้อยอ่ะระเบิดหัวแตก
มันจะตายไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่ โอเค
เท่าไหร่นะ
ตรงกลางมีพี่ corner
ครับผมไหนวะจะ งงเออ
เออมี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  ใช่อยู่อยู่ไม่ไม่อยู่อยู่เสาเสาส้มเลย
ฝั่งผมมีปะฝั่งผมมีปะ
เสาส้มเลยใช่ใช่ พี่ปาเปิดพร้อมกันดิ ปาไปละ โอ้ของพี่ไม่ถึงอ่ะ ของผมถึงร้อยแปดเก้าพี่อ๊อฟ
อ๋อเขาก็ขอโทษแล้ว
เอาอีกพี่อ๊อฟเอาอีกนี่
เจ้าขอโทษมันก็นี่
เชี่ยกูดาว พี่อ๊อฟมันดาวโอ้โหระเบิดขวา ก็ออกขวามาพี่อ๊อฟ สวยพี่อ๊อฟดันแล้วจะระเบิดอยู่ พี่อ๊อฟข้างในข้างใน พี่อ๊อฟหลังเข้าสองตัวช่วยพี่อ๊อฟหน่อยดิต้องพี่อ๊อฟสองตัวโหล
เอ้ยเอ้า เจนะ
วิ่งข้างในละ สายหน้าละ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยมันดักผม
จอเข้าซ้ายแล้ว
อยู่ข้างในแล้วพี่อ๊อฟอยู่ข้างในแล้ว
ใช่ซ้ายซ้ายมือผมอ่ะหน้าพี่อ่ะ
ใช่ใช่สายสองอะ สองตัวพี่อ๊อฟอยู่ตรง ตรงขวา
ตองขวานะขวา
น็อตมาแล้วขวาน็อตหลังมาแล้วน็อตน็อตออกหลังมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลังออกอ้อมอ้อมอ้อมไปแล้วอ้อมข้างนอกมาแล้ว
น็อตหลังมา อ้อมหลังมาแล้ว มาดิน็อต สวยมาดิ
โอ้โห
เมื่อกี้ระเบิดมันโดนระเบิดผมไม่ได้
ผมโดนเปิดสองเม็ดล่วงเลยอ่ะ
ร้อยแปดเก้า
เอ้ยยังไม่จับสองขวดเลยปล่อยตอนนี้ก็จับมาค่อยได้แล้วเล่นกันด้วยกัน
ไม่ใจเย็นเราขอวิ่งผ่านแล้วค่อยนั่นน่ะ เอางี้ดีกว่าพี่อ๊อฟดาวหนึ่งแบบ ดาวหนึ่งเราไม่ต้องรีบดันอ่ะ
อยู่เอ้ย บ้านเหลืองซ้ายไป
บนบ้านนะชั้นสองมันเหลือง มันเหลืองซ้ายหลังซ้ายสุดนะ
ดาว
โอ้เดี๋ยวก็เค
ถ้าผมได้สองบอลนะผมน่าจะไหลหมดผมว่าได้กิน ไปไหนอยากกินไม่จับสอง
มีตัวชิดผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ร้อนร้อนร้อนเชี่ยว
ขวามีเป้าบ้านขวามีเป้าจะวิ่ง
ซ้ายมีนะข้างบนอ่ะ
ไม่รู้
บนบ้าน
พี่ต้องคิดว่าพี่เป็นตัวเว้ย ตัว พี่
เฮียระเบิดมา เกือบแล้วอีเวน
เรียกบังหน้าต่างแบบนี้ชอบบังหน้าต่างตลอดเป็นเหี้ย
ระวังบนบ้านนะบ้านเหลือง
ทำไมเขาตั้งสามร้อยหมดเลยว่าแปลกๆวะ เท่ได้ยังไง
ห้องน้ำมีเปล่า ก็ตีน้ำแข็งไหมล่ะเดี๋ยวก็เค ตีบอลหลีเลยนะเฮ้ย
แข่งกับพี่
อยู่อยู่หลังคาแล้วก็ ล่างบ้าน
จ๊อบออกมาละ
สวย หน้าผมตัวนึง
โดนโดนร้อยแปดสิบ
เฮ้ยเชี่ยเอ้ย
หน้าบนหลังคาพี่ซัน
ที่หน้าผม
ดาวเลย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจ็ดตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว หมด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 มาดิ
มันเป็นนักแข่งเนี่ยที่นี่มันเป็นนักแข่งไอ้เหี้ย เออ
ปืนแบงมาพี่ปืนแบงไหมสองควง
อ่ะ พี่เล่นสองพี่เก็บสองยามาสองฟองเอา เอาไปก็ได้
เออเอาไว้เอาไว้ไปไหนก็ได้พี่ไม่หมด
เอาไปเลย เออใช่เป็นนักแข่ง
พี่พี่พี่เอาระเบิดไปพี่พิมพ์ระเบิดเอาไป
เอามา
มีใครสโมกป่ะสโมกเอาป่ะ
เอาเอ้ยเอา
สมมติปลาเลยปลาได้ปลาเลย ปลาตรงบันไดอ่ะดีสุดจะไปวิ่งเลยนะยอมวิ่งเลยก็ได้ ถ้าจะขึ้นอ่ะ ไปเอ้ยเชี่ยเชียวหัว
ซ้าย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 ตรงทาง
เฮ้ยโดนร้อยแปดสองพี่จะดาว
นะใจเย็นนะพี่ฟิล์ม คือคือบนเข่าตัวหนึ่งพี่คือบนเข่าลงมาแล้ว
ผมว่าควายนะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะพี่อ๊อฟใจเย็นนะพี่ฟิล์มใจเย็นนะ เดี๋ยวเราระเบิดกันนะ
เขาเล่นเป็นตัวไม่โผล่เลยผมมองไม่เห็นเลย เอ้ยขวามีระเบิดมาเหี้ย
อ่าอยู่ไหน อยู่อยู่หลัง
ขวาขวาขวา
มันอยู่หลังรถมันอยู่หลังรถ
ขวารถรถอันสุดท้ายเลยนะ อันสุดท้ายในรถอะ
วิ่งมาแล้ว
เขาเซฟใส่ผมอะ
ไม่ปาระเบิด
โอ้โหโหปาระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิดดักหลัง
เนาะ
โอ้โหโดนระเบิดดักหลัง โดนระเบิดดักหลังจบเลย
สามหนึ่ง เออที่มันเป็นนักแข่งเยอะ
โอ้โหโคตรแม่นเลยผมผมโดนดักหลังอะ
เพราะว่าอะไร ยาก ผมเอา skill มาผิดแม่ง skill มาผิดแม่งยากเลยเล่นยากใช่ ไปไหนคุย เอา skill ผิดแต่พี่อ๋อ
มันน่าซื้อสไนไปเยี่ยมสไนกูไล่สัตว์เลยสไนกูนะพี่อ๊อฟมา
มาผิด ขวาหนึ่งขวาหนึ่งขวาหนึ่ง
ซ้ายหนึ่งซ้ายไปเล่นบนหลังคา
ระวังระเบิดนะ
อยากแพ้ไปเลย
ชาไม่ได้บนหลังคาแล้วนะหลังคาบ้านเขียวรอรอวงบีบดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องออกให้มันยิงอ่ะเราวงเลย
ย้ายให้ย้ายไม่เห็นตัวพอ
ใช่ใช่
มันได้ได้ปาเลยหาเราไม่ได้
เฮียมันจะปาเบิร์ดเฮียมันจะปาเบิร์ดมาเฮียเออ
ผมไม่เอา skill ที่เล่นช้าเลยมันไม่ไหวเลย ไม่มีคนดูพี่ไม้ไม่ดูผม skill มันไม่ทำงานด้วย
ซ้ายออกมาละหน้าผมนะ สองอ้อมสองอ้อมสองไอ้ตัวเดียว
สองตัว
เจ็บเจ็บเจ็บโดนหัว
ไปไปไปใจเย็นใจเย็นระวังมันใช้ระเบิดนะ
มันดันมาห้องน้ำแล้วขอถ่ายกันนะ
ขวาพี่อ๊อฟมันจะมาวะ
มันที่ห้องน้ำข้างหน้าใช่ปะ
มองไม่ค่อยเห็นวะ
ใช่ใช่
มันจะมารถรถทัวร์รถตุ๊กตุ๊กมันตุ๊กเขาเรียก ได้แล้วขวา
ใส่กันไปฐานแล้วนะ ผมจะโดนเต้นระเบิดเนี่ยจะโดนเต้นระเบิดเนี่ยผมเหมือนผมจะโดนอะถอยกันดีกว่า
ใช้ระเบิด มันเล่นบนหลังคาตัวนึง
อ๋อไม่รู้เลยเชี่ย
น่าจะดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่ง
เจ็บจัดจะดาวแล้วเอาดิพี่เอาดิดันดิ บนหลังคาจะดาว
เฮ้ยบนหลังคาเอ้ย
โอ้ยเหี้ยเต็มหัวเลยตัวเดียว
หลังคาเนาะหลังคาเนาะหลังคา
เฮ้ยเจ็บจัดเลยลี่ตัวเนี้ยลี่
โอ้ผมโดนหลังคา
สวยลี่ มาดิ มันคือกันหลัง
ได้
มาดิ
โอ้หลัง
เอาไป
โอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยเกือบหมด
โอ้
โอ้ยเคลียร์เอาเกือบหมดเย็ดแม่งเอ้ย
เออ
ผมไม่
ผมผิดแม่งซื้อตัวไปทำงานเลยจ้ะ
อันนี้คือหลังคาแล้วใช่ไหมพี่เดี๋ยวต่อไอ้ว่าขึ้นหลังคาได้ปะ
ได้ได้ได้ วิ่งตามเนี่ย วิ่งตามดีกว่า ไม่ใช่บนหลังคาไม่ไม่ด่า โดนระเบิดไปแล้วเก้าแปดโคตรทุเรศอ่ะ สองนาทีร้อยทำเพื่ออะไรวะ
ซ้ายวิ่ง ปาสโมกอะผมยิงไม่ได้อะก็จะดักปาด
จ่ายไปแม่งเลยถ้าไม่กินเต็มตัว
บ้านเอลอะ ใส่กลับไปบ้านเขียวตัวนึงนะมันจะขึ้นหลังคา กลับไปบ้านเขียวที่มันชอบเล่นใกล้ใกล้โรงรถอะ วิ่งถ่ายกลับไปตัวนึง บนบ้านเนี่ย บนบ้านเอลอะพี่
มันเอาโคโน่มันเอาโคโน่มันมานะ
นี่ไหนบ้างนะพี่
บนบ้านเอลอะผมเห็นนะ
เอลขวาเหรอ
เอลเอลเอลฝั่งนั้นแหละฝั่งนั้นแหละฝั่งนั้นเอ้ยหน้าผมมาตัวนึงอะบ้านไม้
เอาซ้ายเอาซ้าย มันไม้วิ่งไปแล้วมันสองสไลด์อยู่สไลด์สองอยู่
มันจะวัดหัว มันจะวัดมันจะวัดมันจะวัดหัวผมนะอยู่
มันไม้สองตัว
อยู่บ้านไม้หน้าผมอะ เฮ้ยเฮียจะตาย
บ้านไม้เนี่ยข้างหน้าตรงกลาง
โอ้โหเฮีย
อ่าระเบิด
ปลาโคตรไกลเลย แบบผมหลบมาถึงนี่แล้วแม่งยังโดนอ่ะ เอา skill ปาระเบิดมาปะเนี่ย
ซ้ายจะขวา ซ้ายจะขวาพี่ออฟ
ขวามีตัว
ขวามีพี่ ขวาวิ่งออกมาแล้วพี่ระเบิดอยู่
ดาวหนึ่ง เล่เล่เล่ เอาดิ จะดาวรีจะดาว
โอ้โห
ไอ้ปอนทั้งหมดเลยเจ้า
เชี่ยระเบิดระเบิด
โอ้โห
เดี๋ยวระเบิดดิพี่
ผมเอา skill มาผิดแม่ง
ตามไปหนึ่งแล้วเชี่ย
เล่นเล่นไปเลยไหมพี่มันได้ปลาได้แบบนี้ ยังไง เล็ก
เนี่ยโคโน่มา
เฮ้ย
เอาแม่งดิ
โคโน่ผมมีแล้วตอนนั้นเมื่อกี้ไม่มี ทำไม่อยู่พี่ พี่เอ้า ผูกควยทำไม ออก
ดาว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 หนึ่งดาวหนึ่งนอนนอนนอน
ยังไง
นอนนอนลงมานอนระวัง เชื่อกัน
ดาวหนึ่งเฮ้ยไม่ดาวอ่ะเต็มหัวเลย
นอนระวังชุบนอนระวังชุบนะ
ดาวหนึ่ง
นอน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 
พี่พันยาใครมาใครมา
ปล่อยเลยปล่อยเลย
อะ
เดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิดระเบิดตามมา
สุดท้ายพี่ผมไม่มีพันยาไม่เคยทำไม่ทันเขา
มันอยู่ไหนอ่ะ
ดู
ไอวอไอวอไอวอเอสเอสใต้บ้าน
เอ้ยเอ้าตาย เอ้าเสียชีวิตเฉยเอ้า โอ้
กูไม่มีผมไม่มีวอลจะโอ้เอาพี่เอาตายแล้วไหนนะ
เชี่ย
ทำไม skill ไม่ทำงานเลยพี่ดูผมจริงไหมเนี่ย
นอนนอนนอนมาบ้านนะพี่ นอนนอนหน้าบ้านพี่แล้วนอน อยู่ห้องอยู่เหลี่ยมซ้ายนะเข้าบ้านมาแล้ว
ไม่มีไอวอลนะผมมาไม่มีไอวอล
อยู่เข้าบ้านอิงอิงมาดักในบ้านข้างหน้านี่เสียนั่น เก็บของอยู่
พี่ผิวก็เลยเหรอ
เก็บของอยู่พี่ออกซ้ายแล้วน็อตซ้ายแล้ว ซ้ายซ้ายซ้ายน็อต ซ้ายพี่มันออกมาแล้วบอกแล้วผมเนี่ยเห็นผมตายมันเห็นผมเห็น
เนี่ยชิดแล้วเนี่ยชิดชิดลงรถแล้วลงรถลงรถลงรถ
รี่ไหวดิลี่
ปากดิพี่
ออกไปแล้ว
เห็นผมละ
มันมันมันเห็นแล้วมันเห็นปืนแล้ว มาดิเปิดก่อนได้เปรียบด้วยมาดิ
เหี้ย เมื่อกี้ผมไปหนึ่งเหนือใครวะ พี่ไม้จับภาพผมอยู่เมื่อกี้ ร่วงสอง เดี๋ยวมันก็ตายเฉยเลยเหี้ยเฉยเฉยโอเค
เอาปืนที่ทีมาปืนปืนไป
อ่าขอระเบิดนิดหน่อย
มีใครมีไอ้วอผมไม่มีไอ้วอเลยอะ
มาเลยมาเลย
นั่นโคตรซ่าเลยเล่นยากที่ผาย
สาวชอบไม่เป้า
เกมพี่ครับ สกิลมันรอรีโหลดก่อนพี่
เยี่ยม
โคโน่อะ
ระเบิด
พี่มีเหรอ
มีตรงง้างระเบิดตรงผมอะ
รอ
เฮียสองฝั่งเลยโอ้โหสองลูก
โหนะ ถ้ามีโคโน่ดึงอ่ะไม่มีอ่ะ
ปาซ้ำแล้ว
เฮ้ยเจ็บ
ผมโดนโดนสองฝั่งเลยระเบิดอะ ซ้ายขวาเลย
ผมไม่โดนได้ไงวะ ปากกัน โคโน่ต้องรอโคโน่อ่ะไม่ไหว
คนมาแล้ว
มันเป็นระเบิดพี่ระเบิดคนระเบิดคนระเบิด
พี่ออฟซ้ายมีพี่ออฟซ้ายมีตัวหนึ่ง ซ้ายมีตัวหนึ่ง
อีกแล้ว
บูม
มาแล้ว น็อตเอาดิน็อตมันวิ่งไปแล้วน็อตอยู่ข้างหน้าเองอะซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวไหม ไอ้เหี้ยไม่กล้าเล่น
ออกมาดิ
สวยนะสวย
ตอนนี้ตอนนี้
สวย สวยสวย
เช้าเจ็บเจ็บตึง
จะดาวจะดาวตรงนั้นจะดาว
ขาขามันที่ตรงนั้นสองด้วยกันสอง
ตรงตรงนั้นตรงนั้นสองนั้นสองนั้นสอง เหลือไอ้ไอ้ฟ้ากับไอ้นั่นน่ะชุดฟ้ากับไอ้ มันจะไปชุบเพื่อนมันน่ะ
ถ้ามันดึงกันนะก็น่าเกลียดอ่ะ
มันปาควันมันปาควันชุบกันละ
ดึงกันละโอ้ ดึงได้ไงวะ
ทั้งสองนะ
ไม่ดาวอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหเล็งรอเลยอะดูทรงละ
ใช่เลย